แต่ว่า Desmos
พิมพ์ก็ยากนิ้วจิ้มก็อาจจะผิดได้
นิ้วก็เบียดกันไปหมดพอน้องคิดดูถ้าน้องเจิดจ้า
เออ
แล้วน้องลืมปรับแสงน้องร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ตอนสุดท้ายคงแบบ
ขึ้นมาแม่งแบบเวียนหัวเลยอะเกือบอ้วกอะ
อันนี้แก่หรือเปล่า
เกือบอ้วกอะจริงๆ ตอนนี้ไม่แก่นะ
ปัญหาสุขภาพ ฮัลโหล
Hi
กลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะสรุปกันสั้นมากๆ ในหัวข้อ
ใช้ iPad หรือโน้ตบุ๊กไปสอบ SAT ดี
อืม ก็ดิจิตอลเนาะน้องต้องเอาอุปกรณ์ไปเองเลือกได้
เลือกได้อืม
จะใช้ iPad ก็ได้ จะใช้โน้ตบุ๊ก Laptop ได้หมด
จริงๆ ปัจจัยแรกในการเลือกก็คือสเปคเครื่องก่อนต้อง meet requirements ของ College Board
ของ College Board ซึ่งเขาจะอัปเดตทุกอาจจะทุกรอบ หมายถึงว่าต้องคอยเช็ค ไม่ใช่ว่ารอบที่แล้วใช้ได้รอบหน้าจะใช้ได้เออ
อืมบางทีแอปเขาอาจจะอัปเดต เราต้องอัปเดต
อืม
iOS แล้วเครื่องเราไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ ข้อสองที่ควรจะพิจารณาในการเลือกอุปกรณ์ก็คือขนาดหน้าจอ
อันดับแรกที่สำคัญสำหรับพี่คือขนาดหน้าจอเนาะ
จริงจริงจริงอันนี้สำคัญมาก หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแต่เราก็ใช้ iPad นี้เล็กๆของเรามาต้องนานแล้ว แล้วเราก็นั่นชิน
ชินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า Desmos ที่มันเป็น pop up ในแอป ที่มันก็จะเล็กไปอีกเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ายิ่งหน้าจอใหญ่ก็ยิ่งได้เปรียบ
คือน้องอาจจะงง ถ้าสมมติว่าใครดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก Desmos อะไรวะ
อ๋ออ๋อมันก็เป็นเครื่องคิดเลขที่มันจะอยู่ใน part math ที่น้องต้องใช้เลยแหละ
แล้วมันไม่สามารถขยายเต็มหน้าจอได้เหมือนกับพวกแอปที่น้องฝึกใช้ที่บ้านอืม
อ่าใช่ คือมันจะขยายได้แค่ก็แค่นิดนึงอาจจะไม่ถึงครึ่งครึ่งจอด้วยซ้ำ
เออแล้วมันจะทำให้กราฟมันเห็นได้ไม่ชัดเจน แล้วยิ่งน้องใช้จอเล็ก มันก็จะยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่
เล็กไปอีก
พิมพ์ก็ยาก นิ้วจิ้มก็อาจจะผิดได้
นิ้วก็เบียดกันไปหมดเออ
เออ เผลอเผลอเผลอกดเลขผิด เพราะว่าเล็ก
เออ
<laughs> จบกัน
ถ้าเลือกแล้วก็คือต้องฝึกเนาะเออ
อืม
แต่ก็
อ่ะ อันนี้เป็นปัจจัยสองอันที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่าจะเลือกโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ดี อันนี้เป็นปัจจัยอันแรกที่ต้องพิจารณาก่อน
ปัจจัยที่สองที่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันก็คือเรื่องแบตเตอรี่เนาะว่ามันต้องควรจะอยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
อ้อ อ่า อืม
เอาเผื่อๆไปสามชั่วโมงก็แล้วกันเผื่อกว่าจะเข้าสอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่แบตไหลเป็นน้ำเนาะก็อย่าเอาเครื่องนั้นไป ไม่ว่าน้องจะมี iPad หรือโน้ตบุ๊กก็ตาม
โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ตาม
อย่าเลือกเครื่องที่มันแบบแบตแบตเสื่อมอ่ะ อืม
ถ้ามันแบตหมดจริงๆมันชาร์จได้ แต่ว่าถามว่ามันถนัดไหมเวลาสอบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ
สายระยงระยาง
วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลับมาสู่เรื่องกันจริงๆสรุปจะใช้โน้ตบุ๊กหรือ iPad ดี ก็เดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียเท่าที่เรารู้สึกแล้วกันแล้วน้องก็ไปตัดสินใจเองว่าจะชอบแบบไหนพี่มินทีมโน้ตบุ๊กหรือพี่มินทีม
อืม อืม
iPad
คือตอนนี้เอาโน้ตบุ๊กไปไม่ได้เพราะโน้ตบุ๊ก <laughs> สเปคไม่ถึงเออ
สเปคต่ำไป
ก็คงต้องเอา iPad ไปแต่แต่ให้เลือกได้ชอบโน้ตบุ๊กมากกว่า
แต่ถ้าเลือกไม่ไม่ อ่า งั้นขอมาฟังข้อดีของคนที่เลือกโน้ตบุ๊กหน่อยทำไมถึงเลือกโน้ตบุ๊ก
อย่างแรกเลยเป็นคนมีปัญหามากๆกับการปรับไอ้ความเอนของหน้าจอให้ตรงกับ
อ่า สัม หน้าจอ
posture ของเราเออ
ตำแหน่งใช่ไหมแล้วคือโต๊ะกับเก้าอี้บางทีมันก็
ใช่
ไม่นั่น
คือเป็นคนที่แบบถ้าสมมติเอา iPad ไปก็คงต้องหาที่ตั้ง
ที่ตั้ง
ที่ดีอ่ะ ไม่ใช่แบบตั้งได้แค่องศาแค่นี้แล้วปรับ
อืม
ปรับไม่ค่อยได้ คือที่ตั้งสำคัญมากสำหรับพี่
อ่า อ่า
เพราะว่าพี่ไม่สามารถก้มทำอย่างนี้ได้ รู้สึกว่าสมองมันปวดหัวเออ
คอเออ
แต่พอมันเป็นโน้ตบุ๊กอะมันก็สะดวกมากเลยอืมแล้วก็มีเรื่องของแบบพี่ไม่ชินกับการใช้เมาส์ใน
อ่า
iPad มันทำได้ปะไม่ไม่มีใครทำถูกปะมันทำทำไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าพี่ชอบใช้เมาส์ในการคลิกเลือกข้อมากกว่ารู้สึกชินกับท่านั้นอะ
อ๋อ คืออ๋อเพื่อนเพื่อนเป็นคนเป็นคนทำงานกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้วว่างั้น
ใช่ใช่เป็นคนทำงานคอมพิวเตอร์
เออ
ฉะนั้นเป็นคนเลยน่าจะชินกับ
การลากเมาส์เลือกนี้แล้วก็พิมพ์โน้ตอะไรอย่างนี้เออ
เออโน้ตบุ๊กมากกว่าถูกต้อง
ในความรู้สึกรู้สึกว่าถ้าน้องเป็นพวกจะพิมพ์โน้ตจะไฮไลท์ในข้อสอบซึ่งมันแอบลำบากนิดนึงเนาะการใช้โน้ตบุ๊กอะจะได้เปรียบกว่าเยอะ
อืมอืม ถ้า เพราะว่าเมาส์มันก็ลากอะไรง่ายกว่า
คือเหมือนพอน้องลากปุ๊บน้องกดคีย์ลัดไฮไลท์ได้เลย
อืม
หรือว่าพอนั่นปุ๊บจะพิมพ์โน้ตก็ปุ๊บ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 พิมพ์ได้เลยกดไฮเร็วๆใช่
อ่าฉะนั้นใครชอบจดอะไรในในเครื่องโดยที่ไม่ได้จดในกระดาษก็อาจจะเหมาะกับโน้ตบุ๊กมากกว่าอืม
อืม แล้วก็แต่การเลือก choice จริงๆ iPad ใช้นิ้วจิ้ม
พี่มิวเขาก็จะค่อนข้าง favor ทีม iPad เออเพราะว่าเขารู้สึกว่าการใช้นิ้วจิ้มมันสะดวกกว่าสำหรับเขา
ทีม iPad ทีม iPad แต่มันมันอาจจะสะดวกกว่าแค่ในแง่ของการจิ้มเลือก A B C D หรือจิ้มตัด
อืม
choice เอาไม่เอาเอาไม่เอา
แต่จิ้ม e Desmos อะจริงๆโน้ตบุ๊ก
คือ คือต้องบอกว่าพี่เป็นคนฝึก Desmos กับ iPad มาอยู่แล้วพี่ก็เลยชินก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากอะไรขนาดนั้น
อ๋อ เออมันคือคือความชินอะเนาะ
มันก็ง่ายแต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องพิมพ์แบบ
อืม
สาม เอ็กซ์ เอ่อคือออกมาที่เป็นคำเยอะๆหรือต้องพิมพ์โน้ตตอน
อืมอืม
part Eng อะ
อืม
แล้วไม่ได้เอาคีย์บอร์ดไปต่อก็จะช้ากว่าเยอะที่ดูจิ้มจิ้มจิ้มในหน้าจอ
จริง
iPad
เออ
แต่จริงๆถ้าน้องใช้ iPad อะน้องใช้คีย์บอร์ดไปเสริมได้เขาเขาอนุญาตแต่ถ้าจะเอาไปก็ช่วยเชื่อมอะไรให้เสร็จเรียบร้อยจากที่บ้านไม่ใช่โอ้โหซื้อเครื่องใหม่
ได้มันต่อได้เออ อืม
<laughs> ซื้อคีย์บอร์ดใหม่มาพร้อม
แกะกล่องที่นู่น
พร้อมไปสอบพรุ่งนี้แต่ยังเชื่อมบลูทูธไม่ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ระวังตรงนี้ไว้แล้วกัน
อืมอืม อืม
แล้วก็ที่บอกว่าไฮไลท์อ่ะโน้ตบุ๊กทำได้ดีกว่ามากๆเพราะว่ามันแบบน้องใช้เมาส์ลากปุ๊บกดคีย์ลัดปุ๊บไฮไลท์ปุ๊บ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 ใช่ป่ะแต่ถ้าเราใช้
อืม
iPad เราโอ้โหจิ้ม ลากเอาจะเอาไฮไลท์ถึงไหนแล้วจะจิ้มเออไฮไลท์ ช้ามากแต่ว่าในโดยส่วนตัวไม่ได้ไฮไลท์อะไรไปเลยไงก็เลยไม่ได้ใช้ตรงนี้เออเอาเป็นว่าน้องฝึกลองเลือกที่น้องคิดว่านั่นแล้วน้องก็ฝึกใช้มันชินไปเลยแล้วก็ไปสอบด้วยแบบนั้นแหละ
อืม อืม อืมอืม โอเคไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็กรุณาฝึกใช้ให้ชินก่อนที่จะเข้าห้องสอบหลายๆวันด้วยนะไม่ใช่แค่ฝึกแค่วันเดียวอืม
เออมันต้องฝึกเป็นอาทิตย์อยู่มันถึงจะแบบคล่องจริงๆแล้วถ้าใครใช้
เออ
iPad ก็อย่าลืมเอาที่ตั้ง iPad ไปด้วยเพราะว่าไปวางไว้บนโต๊ะนอนๆอย่างเงี้ย
อืม
สองชั่วโมงอะน้อง คอมีปัญหาเมื่อยมากไม่ได้ไม่ดี
คอ พี่เคยเหมือนแบบทำข้อสอบกระดาษอะเนาะ paper ทำอยู่สามชั่วโมงลุกขึ้นมาแม่งแบบเวียนหัวเลยอะเกือบอ้วกอะ
เออใช่เมื่อก่อน อันนี้แก่หรือเปล่า
เกือบอ้วกอะจริงๆตอนนี้ไม่แก่นะ
ปัญหาสุขภาพ
เออมันเหมือนมันก้มนานไปอะไม่ได้อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ชอบโน้ตบุ๊กมากกว่าคือปรับแสงแบบว่ากดปุ่ม
อืม อ๋อเอาแต่ iPad มันก็ปรับแสงได้เหมือนกัน
เข้าใจแต่หมายถึงว่าเป็นคนชอบแบบปรับไปปรับมา
อ๋อขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นแต่ระหว่างสอบ
แล้วแต่แสงแดดที่แบบว่าฉายมา
แต่แต่ระหว่างสอบน้องไม่ได้เพราะว่าเขา
เขาปรับไม่ได้เออ
Self Lock Mode
อืมต้องปรับก่อนที่จะเข้าโปรแกรมเนาะ
ปรับก่อนที่จะ ทำอะไรเรียบร้อยนะ อันนี้เตือนเตือนเลยสำคัญเพราะน้องที่ดูถ้าน้องเจิดจ้า
อืม อืม
แล้วน้องลืมปรับแสงน้องร้อยเปอร์เซ็นต์
เออตายเลยจริง
โอ้โหแสบตามากค่ะสองชั่วโมงแล้วแบบ <laughs> ตอนสุดท้ายคงแบบ คือตอนนั้นนะที่ไปสอบแบบพอมัน self lock ปุ๊บก็พยายามจะปรับแสง
อืม
เพราะว่าแบบอยากรู้เผื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวแสงมันสว่างวูบวาบแต่ก็คือไม่ได้แล้ว
อืม
อ่ะก็อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียเท่าเท่าที่พี่รู้สึกจากการลองใช้ทั้งสองอย่างมาเนาะก็ลองเลือกดูแล้วกันถ้าน้องมี
อืม
option ทั้งสองแบบเนาะ
อืม
โอเค สั้นๆ แค่นี้ไปเลือกดูจ้ะแล้วไปสู้กันต่อใน Digital SAT บ๊ายบาย